เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยผมได้ห่างหายไป4 เดือนและในตอนนี้ผมได้กลับมาแล้วนั่นเอง Bakemonogatari ในตอนที่ 6 เปิดเรื่องขึ้นมาอารารากิได้คุยกับฮาชิกุจิและฮาชิกุจิเนี่ยก็ได้กวนส้นตีนอารารากิแบบสุดๆไปเลยและในขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่ก็มีรุ่นน้องอารารากิเนี่ยได้กระโดดเข้ามาพร้อมกับพูดว่าไงล่ะรุ่นพี่ในทางด้านของอารารากิเนี่ยก็ได้ถามรุ่นน้องของเขาไปว่ามีอะไรอย่างนั้นเหรอซึ่งรุ่นน้องของอารารากิเนี่ยก็ได้ตามอารารากิมาสักพักหนึ่งแล้วซึ่งเธอเนี่ยมีชื่อว่าซูรุกะ เมื่ออารารากิหันไปมองฮาชิกุจิเนี่ยก็พบว่าฮาชิกุจินั้นได้หายไปแล้วนั่นเองต่อมาอารารากิและซูรุกะก็ได้นั่งพูดคุยกันซึ่งก็ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยไม่สามารถเข้าชมรมได้เพราะมือของเธอนั้นบาดเจ็บอยู่ซึ่งเธอเนี่ยไปถึงเอสของชมรมบาสเลยทีเดียวเชียวซึ่งเธอเนี่ยก็ได้มาก่อแก่อารารากิเมื่อ3 วันที่แล้วอารารากิกูได้เมียเพิ่มอีกหนึ่งซึ่งในทางด้านของอารารากิเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าเธอต้องการอะไรจากอารารากิกันแน่อารารากิเดียวก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยกำลังจะไปติวสอบและนั่นก็ทำให้ซารุกะเนี่ยขอตัวไปก่อนกูไปละเมื่อซารุกะไปแล้วเนี่ยฮาชิกุจิก็มาซะงั้นซึ่งฮาชิกุจิเนี่ยก็ทำตัวกวนส้นตีนเหมือนเคยและทั้งคู่เนี่ยก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของซารุกะที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นั่นเองตัดภาพมาในตอนที่อารารากิกำลังพูดคุยกับแฟนสาวของเขา พูดคุย กำลังติวอยู่กับแฟนสาวของเขา ขอโทษครับอารารากิได้ถามเซนโจกาฮาระไปว่าทำไมเขาจะต้องมาติวแบบนี้ด้วยวะในทางด้านของเซนโจกาฮาระก็ได้ตอบไปว่าอารารากินั้นโง่เกินไป จากนั้นเนี่ยอารารากิก็ถามเซนโจกาฮาระไปว่ารู้จักซูรุกะหรือเปล่าแล้วก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นจะรู้จักกันซึ่งอารารากิเนี่ยได้เผลอพูดชื่อจริงของซารุกะไปนั่นก็คือชื่อคัมบารุนั่นเองและนั่นมันก็ทำให้เซนโจกาฮาระเนี่ยหึงขึ้นมาอารารากิเนี่ยตาเกือบบอดกันเลยทีเดียวเชียวเซนโจกาฮาระเนี่ยได้ถามอารารากิว่าอะไรเอ่ยข้างบนเป็นน้ำข้างล่างเป็นไฟอารารากิก็เลยตอบว่าอ่างอาบน้ำนั่นเองซึ่งนั่นก็เป็นคำตอบที่ผิดเซนโจกาฮาระได้ตอบกับอารารากิไปว่าคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือบ้านของซารุกะคัมบารุนั่นเองเซนโจกาฮาระเนี่ยยังบอกอีกว่าซารุกะเนี่ยได้รู้ความลับของเซนโจกาฮาระก่อนอารารากิมา1 ปีและเธอเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยเซนโจกาฮาระทางด้านเซนโจกาฮาระเนี่ยก็ตอบปฏิเสธสไตล์แบบรุนแรงของแบบเธอก็ทำเหมือนในตอนที่เธอเจอกับอารารากิครั้งแรกนั่นแหละแต่อารารากิเนี่ยมันหัวดีครับคือกูอยากช่วยก็ต้องช่วยให้ได้อะนะ สไตล์อารารากิแต่มันไม่ใช่กับซารุกะ ซารุกะเนี่ยได้น้อยใจแบบสุดๆไปเลยที่เซนโจกาฮาระเนี่ยทำแบบนั้นกับเธอมันเป็นการปฏิเสธที่โหดร้ายเกินไปสำหรับเธอและนั่นทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้ตัดขาดกันโดยเซนโจกาฮาระเนี่ยคิดว่าสาเหตุที่ซารุกะตามอารารากิเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าซูรุกะนั้นตัดขาดกับเซนโจกาฮาระไม่ได้เธออาจอยากจะรู้ว่าแฟนของเซนโจกาฮาระเนี่ยเป็นคนแบบไหนกันนะนั่นเป็นสิ่งที่เซนโจกาฮาระสงสัยนั่นเอง ในขณะที่อาราลากิกำลังกลับบ้านอยู่นั้น เขาก็ได้โทรหาสาวแว่น และถามเกี่ยวกับเซนโจกาฮาระและซูรุกะว่าทั้งคู่เนี่ยมีความสัมพันธ์แบบไหนกัน สาวแว่นเนี่ยก็เลยบอกว่าหลายปีก่อนมีผู้คนเรียกพวกเขาทั้งคู่ว่าคู่หูวาฮาระความหมายของมันก็คือวังของโอดินที่ประทับสูงสุดบนสวรรค์ จากนั้นทั้งคู่ก็วางสายกัน ในขณะที่อาราลากิกำลังเดินทางกลับอยู่นั้น ก็มีตัวละครปริศนาตัวหนึ่งมาทำร้ายอาราลากิเม็ดเดียวแตก แต่ทว่าตัวละครปริศนาตัวนั้นก็ยังคงไม่พอใจทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนอาราลากิเนี่ยนอนร่วงอยู่บนทางรถไฟ ซึ่งอาราลากิเนี่ยก็สังเกตเห็นอย่างหนึ่งครับ ที่มือของตัวละครปริศนาตัวนั้นเนี่ยมันมีผ้าพันแผลอยู่ครับ ในขณะที่อาราลากิกำลังสลึมสลืออยู่เนี่ยจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งครับเรียกอาราลากิ ซึ่งนั่นก็คือเสียงของเซนโจกาฮาระนั่นเอง ซึ่งเธอเนี่ยมาส่งของให้กับอาราลากิที่อาราลากิเนี่ยลืมเอาไว้ และตัวละครปริศนาตัวนั้นเนี่ยมันก็ได้หายไปแล้ว จบตอนที่6
Bakemonogatari ตอนที่ 7 Let's go.
เปิดเรื่องขึ้นมาเซนโจกาฮาระก็ได้ถามอาราลากิไปว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอถูกรถชนอย่างนั้นเหรอถ้าไม่โดน10 ล้อชนเนี่ยมันก็คงไม่หนักขนาดนี้หรอกมั้งอาราลากิรีบตอบปฏิเสธอย่างรวดเร็วและบอกว่าเขาเนี่ยขี่จักรยานล้มเองดูสภาพของอาราลากิที่ขี่จักรยานล้มครับ ดูเหมือนว่าอาราลากิเนี่ยจะรู้นะครับว่าใครเป็นคนทำร้ายเขาแต่อาราลากินี่เลี่ยงที่จะพูดกับเซนโจกาฮาระในตอนนั้นเองครับมีรถไฟเนี่ยกำลังมาอีกทางหนึ่งซึ่งลมของมันเนี่ยก็แรงพอสมควรเลยและเซนโจกาฮาระเนี่ยก็ได้ทำในสิ่งที่อาราลากิไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อน ในวันถัดมาเนี่ยอาราลากิได้ไปยังบ้านของซูรุกะแล้วก็ได้พบว่าห้องของเธอเนี่ยมันรกสุดๆไปเลยขอเวลาสัก30 นาทีเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ไอ้น้องหลังจากที่อาราลากิได้ทำความสะอาดห้องของซูรุกะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยซูรุกะได้บอกกับอาราลากิว่าเรื่องเมื่อคืนนี้เนี่ยเขาต้องขอโทษด้วยอาราลากินี่รู้ดีเลยครับว่าซูรุกะเนี่ยเป็นคนทำร้ายเขาเมื่อคืนนี้ในทางด้านของซูรุกะเนี่ยก็ยอมรับด้วยซูรุกะได้แกะผ้าพันแผลที่มือของเขาออกและให้อาราลากิดูและปรากฏว่าที่มือของซารุกะเนี่ยเต็มไปด้วยขนไปหมดเลยซึ่งมันเนี่ยก็เหมือนกับลิงเป๊ะๆเลยมันไม่ใช่เรียกว่าหัดวานอนมันทำให้ความปรารถนาของผู้คนเนี่ยเป็นจริงแต่จะไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจเอาไว้เมื่อคืนคนที่ทำร้ายอาราลากิก็คือซารุกะ แต่ซารุกะเนี่ยก็เหมือนจะจำไม่ได้ประมาณว่ากึ่งหลับกึ่งตื่น จะจำได้ก็จำได้จำไม่ได้ก็จำไม่ได้สรุปง่ายๆก็คืออยู่ในสภาวะห้วงภวังค์ซูรุกะเนี่ยเธอเป็นเลสเบี้ยนครับเธอแอบชอบรุ่นพี่เซนโจกาฮาระของเธอแต่ช่วงหลังๆมานี้เนี่ยเซนโจกาฮาระก็เริ่มเปลี่ยนไปจะทำให้เธอเนี่ยคิดมากสาเหตุที่เซนโจกาฮาระเริ่มเปลี่ยนไปในตอนนั้นก็คือ เพราะ คำสาปที่เธอเจอนั่นเอง ในตอนที่1ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยดูเนี่ยก็สามารถดูได้ในลิงก์ข้างล่างวิดีโอนี้โดยเซนโจกาฮาระเนี่ยโดนคำสาปครับและซูรุกะเนี่ยก็พยายามจะช่วยแต่ก็โดนปฏิเสธโดยไม่มีเยื่อใยเลยกูเจ็บปวดจริงๆโดยเซนโจกาฮาระเนี่ยไม่อยากให้ซูรุกะเข้าใกล้เธอและเธอเนี่ยก็ต้องทำตามครับเพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่เซนโจกาฮาระต้องการจากเธอนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเธอก็ไม่เคยเข้าใกล้เซนโจกาฮาระอีกเลย 1 ปีผ่านไปอาราลากิเนี่ยก็ได้ช่วยเซนโจกาฮาระ เมื่ออาราลากิได้ช่วยเซนโจกาฮาระเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็สนิทกันมากๆแน่นอนครับว่าในที่สุดแล้วซูรุกะก็ได้รับรู้เรื่องนี้และเธอเนี่ยก็อิจฉาอาราลากิมากๆเลยที่สนิทกับเซนโจกาฮาระขนาดนั้นและเธอเนี่ยก็ภาวนากับมือของเธอครับว่าอยากจะอยู่ใกล้กับรุ่นพี่เซนโจกาฮาระของเธอและมือของเธอเนี่ยก็ตอบสนองครับสุดท้ายแล้วอาราลากิก็โดนตบก็ประมาณว่าถ้าอยากอยู่ใกล้กับเซนโจกาฮาระเนี่ยก็ต้องกำจัดอาราลากิทิ้งเท่านั้นในทางด้านของอาราลากิก็ไม่พูดมากครับพาไปหาโอชิโนเมเมะ ในระหว่างทางไปเนี่ยเธอก็ได้ถามอาราลากิไปว่าทำไมอาราลากิเนี่ยถึงชอบเซนโจกาฮาระถ้าหากว่าชอบเซนโจกาฮาระที่ร่างกายเนี่ยเธอเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนให้เธอเนี่ยก็คิดว่าเธอน่ารักพอสมควรนะโดยเฉพาะในตอนที่เธอไว้ผมยาวเนี่ยใช่ครับตอนที่เธอไว้ผมยาวเธอน่ารักจริงๆนั่นแหละ เดี๋ยวรู้พี่เดอ อาราลากิเนี่ยก็ตาแทบเหลือกเลยครับเมื่อซูรุกะเนี่ยรีวิวร่างกายของเธอไม่ใช่แค่อาราลากิแต่กูก็เหลือกเหมือนกัน หลังจากที่ผู้ชายทะลึ่งกันสักพักอาราลากิก็เข้าสู่โหมดพระเอกอาราลากิเนี่ยได้พูดว่าเธอไม่สามารถเป็นตัวแทนเซนโจกาฮาระได้หรอกเซนโจกาฮาระก็คือเซนโจกาฮาระเธอก็คือเธอในขณะที่กำลังขึ้นบันไดอยู่เนี่ยก็ได้เจอกับโลลี่หัวทองซึ่งเธอเนี่ยกำลังงอนโอชิโนะครับที่กินโดนัทของเธอเกินจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้ไปเจอกับโอชิโนะ แล้วก็ได้แนะนำตัวทางด้านของโอชิโนะเนี่ยก็ได้แซวอาราลากิเหมือนเดิมอะไรเนี่ยอาราลากิมาเจอฉันทีไรพาผู้หญิงมาซ้ำหน้ามาตลอดเลยนะเนี่ยระดับคิงฮาเร็มธรรมดาที่ไหนแค่โปกเรื่องก็กินขาดแล้ว จากนั้นเนี่ยโอชิโนะเมเมะก็ขอให้ซูรุกะเนี่ยถอดผ้าพันแผลออกกูจะดูมือไม่ค่อยที่อยากจะยุ่งกับเคสแบบนี้เท่าไหร่เพราะมันน่ารำคาญและก็ยุ่งยากโอชิโนะเนี่ยได้บอกว่าที่มือของซูรุกะเนี่ยมันไม่ใช่หัตถ์วานอนหรอกนะสรุปแล้วมันคือเรนนี่เดวิลมันเป็นพวกปีศาจชั้นต่ำมันไม่ใช่หัตถ์วานอนแต่มันเป็นหัตถ์ของปีศาจสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนนั่นก็คือวิญญาณจะทำให้ความพัฒนา3สิ่งเป็นจริงเพื่อแลกกับวิญญาณถ้าเป็นปีศาจมันจะต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วจบตอนที่7ผมขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่าบทสรุปของผมเนี่ยมันไม่ได้ละเอียดอะไรขนาดนั้นครับถ้าคุณอยากดูเนี่ยผมแนะนำให้ดูเป็นอนิเมะเลยจะดีกว่ามันยังมีรายละเอียดยิบย่อย ฉากนี้นิดหน่อยๆฉากทะลึ่งทะลึ่งฉากพูดจาทะลึ่งทะลึ่งเนี่ยผมไม่ได้เอาลงนะครับผมก็ถ้าว่าใครอยากจะดูเนี่ยผมแนะนำให้ดูเป็นอนิเมะจะดีกว่าดีที่สุดละก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ บ๊ายบาย